สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะเรียกว่าไม่ได้ on เซิร์ฟเวอร์ SEA มานานมากๆนะครับ ดูในจดหมายผมสิครับผม 54 ฉบับนะ ก็เป็นรางวัลเพชรจากrank PVP ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองรับดูว่าผมจะได้กี่พันเพชร ได้มา 6,400 เพชรเลยนั่นเองนะครับผมเรียกว่ามีเพชรเพียงพอในการซื้อตัวดำซะแล้วนะครับ 7,300 ตัวดำนะ ก็ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการจัด tier list นะครับผมก็จะเป็น เทียร์ลิสตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ยังพอมีคนกลับมาเล่นเกมนี้อยู่บ้างนะครับ เพราะใกล้จะเข้า meta ระดับ UR แล้วนะหลายคนก็น่าจะมารอเล่นรอสุ่มตัวละครระดับ UR เพราะฉะนั้นผมก็จะไปทำคลิปจัด tier list แล้วกันนะครับผมว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปรอเล่นระดับ UR นะครับในทีมเรามีตัวละครตัวไหนที่เก่งและก็เหมาะในการเอามาแบกในช่วงเริ่มเล่นเกมบ้างนะครับจะได้ไปทำการรีหากันนะ ก็ไปดูหน้าตาการจัด tier list กันเลยดีกว่านะครับเราก็มาอยู่ในหน้าการจัด เทียร์ลิสตัวละครกันนะ ก็ตัวละครที่ผมจะนำมาจัดใน tier list นี้ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นตัวละครที่เหล่าผู้เล่นใหม่จะสามารถทำการหาได้ทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เอาตัวละครจากในตู้ตัวม่วงมาจัดร่วมด้วยนะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่โชคดีจริงๆที่สุ่มหนึ่งใบแล้วก็ได้ตัวละครระดับ SSR จากตู้ตัวม่วง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะ เอาเป็นว่าถ้าใครมีตัวละครจากตู้ตัวม่วงเนี่ยมันก็อยู่ใน rank God เลยกันนะครับ เพราะตัวละครจากตู้ตัวม่วงเนี่ยมันก็เก่งทุกตัว ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะเอาตัวละครจากตู้ตัวแดงมา แล้วก็ตัวละครระดับ SR ที่ผมคิดว่ามันพอมีประโยชน์เข้ามานั่นเองนะ แล้วก็จะมีการแนบตัวละครใหม่อย่างเจ้าตัวนี้มาด้วยนั่นเองนะครับที่จะเป็นตัวละครระดับ SSR ที่น่าจะไปลงตู้ตัวแดงตอนที่ตัวละครทัตสึมิกิร่าง UR เข้าเกมมา ส่วน tier list ของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 rank นะ rank God นี่ก็คือเทพนะครับผม rank S ก็เก่งนะครับรองจาก rank God นะ rank A ก็ถือว่าพอใช้นะครับส่วนใน sup เฉพาะทางเนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภท sup ต่างๆ นั่นเองนะครับส่วน rank C เนี่ยก็คือตัวละครที่ไม่ดีหรือว่าไม่เก่งนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกับตัวละครอย่างซอมบี้แมนร่างแรกร่าง SSR นั่นเองนะ ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ rank God เป็นตัวละครที่มาพร้อมกับ skill call นั่นเองนะ เป็น call ที่โกงเป็นอันดับที่ 2 ของในตู้ตัวแดงเลยก็ว่าได้ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างวัคซีนแมนตัวนี้ก็จะมาเป็นสายแบบแปะสถานะกัดก่อนนะครับไม่ใช่กัดก่อนสิสถานะสนามพลังแล้วก็ทำการระเบิดขึ้นมา พอระเบิดขึ้นมาเนี่ยตัวมันก็จะกลายร่างใหญ่ทำให้ตายยากขึ้นมีไม่ย่อท้อถึง 2 ครั้งนะ เพราะงั้นก็เป็นตัวละคร damage ที่เก่งมาก ต่อไปฟินิกแมนนะครับผมก็ลังเลว่าใช่ตัวนี้อยู่ rank God หรือเปล่านะ ก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการตายเกิด สามารถเล่นได้ทั้ง 2 สายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย HP หรือว่าสายโจมตี และก็ยังมีความสามารถในการโจมตีแถวหลังถึง 3 ตัวนะ พูดมาขนาดนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ rank God เลยนะ เป็นได้ทั้งแท้งแล้วก็เป็นได้ทั้งตัว damage ต่อไปลูกรักของผมนะครับผมโกเกสึร่างแรกนะครับ เอาไปที่ rank God เลยนะ ตัวนี้เล่นได้ 2 สายนะครับ สายแทงก็โคตรจะถึกนะ สาย damage ก็หมัดเดียวหายทั้งทีม แถม skill sup ในการรีเลือดก็เรียกได้ว่าโกงมากๆ ต่อไปเมทัลไนท์เมทัลไนท์เรียกว่าเป็นตัวละครจากตู้ตัวดำตัวแรกๆเลยนะ ต่อจากคิงแล้วก็โบลอสก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็จะเน้นการทำ damage แล้วก็แปะสถานะกระดูกหักเพื่อ buff พลังโจมตี ซึ่งผมมองว่าก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย เพราะงั้นก็ไปที่ rank A เลยแล้วกันนะ ต่อไปตัวละครตัวใหม่นะครับ อธิบาย skill ตัวละครตัวนี้แบบง่ายๆแล้วกัน เป็นตัวละครที่จะมี skill passive ในการเพิ่มพลังโจมตีให้ทีมเรา 25%แล้วก็ลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้าม 25%ใน 2 รอบแรก ulti จะมีความสามารถในการดูดเลือดแล้วก็ stun เป้าหมายฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นก็ไปที่ rank S เลยแล้วกันนะครับ เรียกว่าค่อนข้างเก่งมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้ ทีนี้ก็เป็นคิวของกิโลกิโลนะครับ เป็นตัวละครตัว core ที่โกงที่สุดอันดับที่ 1 ของเกมในตู้ตัวแดงที่เราจะสามารถทำการหาได้นะมันก็ไปที่ rank God เลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครจะหาซื้อ ID ใหม่ๆเนี่ย แนะนำว่าถ้ามีกิโลกิโลเป็น core ก็แนะนำให้จัดนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะ core กิโลกิโลในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเราได้มามันโกงจริงๆนะ ต่อไปกระบองเหล็กนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ต้องบอกว่าในสายตาผมนะครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ ก็ไปที่ rank A แล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่ต้องเจ็บก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำการใช้ skill ได้คุ้มนะในการไล่โจมตี ถ้าไม่เจ็บถ้าเลือดเต็มนะครับผมมันก็จะเป็นตัวละครที่ไม่มีการไล่ตีเลยนะครับ ส่วน ulti ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ ก็เป็นตัวละครที่ถ้าได้มาในช่วงเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ เพราะตัวละครตัวนี้กว่าจะเก่งได้ก็ต้องยัด HP มันสูงๆก่อนนั่นเองนะ และโหมดที่เอาไปเล่นได้เนี่ยเคลียร์ด่านก็ไม่ดีนะครับ PVP ก็แค่พอใช้เท่านั้นเองนะเพราะมันก็อยู่ที่ rank A ไปเลยแล้วกัน ต่อไปตัวละครอย่างโบลอสนะครับผมสำหรับโบลอสเนี่ยก็เอาไปที่ rank A เหมือนกันนะครับให้ดีกว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กตรงที่ PVP มันก็เตะตายได้ 1 ตัวแน่ๆนะครับถ้าได้เตะนะยิ่งถ้าเราใส่สายพลังเยอะๆเนี่ยก็จะเตะแรงมาก ส่วนในโหมดตีบอสก็เรียกว่า tier God เลยก็ว่าได้นะครับเก่งมากๆเลยนะสำหรับตัวละครโบลอสก็อยู่ที่ rank A แล้วกันนะครับพูดว่าเก่งมากๆแต่ก็ให้ที่ rank A นะต่อไปก็เป็นตัวละครอย่างคิงนะครับคิงเนี่ยไปที่ rank S เลยแล้วกันนะครับผมเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการบล็อกพลังงาน แล้วก็สามารถทำการ ulti ทะลุโล่และ ulti มันรุนแรงมากๆด้วยนะ ยิ่งพลังงานเยอะๆใน turn ที่2เนี่ยรับรองได้เลยว่า ulti แรงไม่แพ้กับพวกตัวละคร tier บนๆแน่นอนนะต่อไปก็จะเป็นกาโร่นักล่าฮีโร่นะครับก็ไปที่ rank S เลยแล้วกันนะครับผมให้เก่งกว่าตัวละครตัวใหม่นะแต่ก็อาจจะพอๆกันก็ได้นะครับสำหรับตัวละครกาโร่แล้วก็ตัวละครตัวใหม่กาโร่มันก็จะเก่งตรงที่ในเกมนี้ฮีโร่มันเยอะนะครับผมก็ถ้าเราใส่กาโร่เข้าไปในทีมโอกาสไล่ตีก็ค่อนข้างสูงมากๆ damage จากการไล่ตีของมันเนี่ยนอกจากจะทำ damage มันก็ยังแปะสถานะกระดูกหักสีส้มเอาอีกด้วย ให้ตัวละครกาโร่ไป ulti ซ้ำหรือว่าทีมเราเข้าไปทำ damage ซ้ำเนี่ยก็จะโดนระเบิด damage ที่แรงขึ้นไปอีกนะ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆนะครับผมส่วนใหญ่เวลาคนที่จะซื้อ ID เนี่ยก็จะมองหากาโร่กันทั้งนั้นเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งนั่นแหละครับ ต่อไปจักรพรรดิเด็กนะครับผมสำหรับจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็ถ้าใจพูดนะครับเป็นตัวละครในเกมที่มีในตู้ตัวแดงที่โกงเป็นอันดับที่ 3 เลยนั่นเองนะเพราะงั้นก็ไปที่ rank S เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าจะพูดถึงตัวละครที่สามารถทำให้ทีมเราสามารถทำ damage ulti ได้แรงที่สุดใน turn แรกเนี่ยก็น่าจะหนีไม่พ้นจักรพรรดิเด็กอย่างแน่นอนนะมีการสร้างสถานะบทขี้แล้วก็สามารถทำให้ทีมเราเนี่ยติดกระหน่ำได้ด้วยก็เอาไปที่ rank S น่าจะไม่มีใครคัดค้านสำหรับตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กนะต่อไปราชาทะเลลึกก็ไปที่ rank A แล้วกันนะครับเป็นตัวละคร core ที่ผมให้เป็นอันดับที่ 4 ตอนนี้นะแต่ว่า core มันก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมายส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นกับทีมกัดก่อนมากกว่าแล้วตัวมันก็ค่อนข้างเก่งนะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งต่อยหนักต่อยหมัดเดียวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะต่อยด้วงตายได้เลยเหมือนกันนะแต่ถ้าต่อยด้วงไม่ตายมันก็ตายเองสำหรับเจ้าตัวละครอย่างราชาทะเลลึกก็เอาไปที่ rank A แล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นพิกก๊อตนะครับก็พิกก๊อตในตู้ตัวแรงจะมีเพียงแค่ร่าง SSR เท่านั้นนะครับส่วนร่าง SSR บวกเนี่ยถ้าใครไม่ทันในกิจกรรมก็น่าจะหาไม่ได้แล้วแหละครับก็สับตัวละครอย่างพิกก๊อตเนี่ยผมก็จะให้ไปที่ rank S แล้วกันนะครับให้ก่อนคิงแล้วกันนะเพราะร่างแรกมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับสเกลตามค่า HP นะมีอมนะครับผมอมตัดตัว damage ฝั่งตรงข้ามไปได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ต่อไป G4 นะครับตัวนี้ก็ได้แค่ตีบอสจริงๆนะ เมลสกาดก็ต้องบอกได้เลยว่าช่วงเกมเปิดใหม่ๆเป็นตัวละครที่แรงมากแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเก่งเนี่ยก็เอาไปที่ rank C แล้วกันนะครับไม่เก่งแบกทีมเราไม่ได้นะต่อไปโกลิบาสนะครับถ้าเล่นทีมกัดก่อนก็เอาไปที่ rank A ได้นะครับเป็นตัวละครที่มีในทีมกัดก่อนเรียกว่าดีใช้ได้เลยนะเพราะว่าสามารถเอามา combo ทีมกัดก่อนได้แรงที่สุดแล้วนะเพราะเวลาเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยแปะสถานะกัดก่อนเมื่อไหร่มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีมได้ถึง 30% เลยนะ ต่อไปทัตซึมากินะครับก็ไปที่ rank A แล้วกันนะครับผมแต่ว่าเป็น rank A ที่อยู่สูงกว่าเมทัลไนนะก็เป็นตัวละครที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยเก่งเป็นอันดับ top คู่กับอะตอมิกเลยแล้วกันก็ในเมื่อพูดถึงอะตอมิกแล้วก็เอามาไว้ด้วยกันเลยแล้วกันนะครับเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ของตัว damage ใน rank A นั่นเองนะทีนี้เกริวเนี่ยเกริวถ้าใจพูดก็ถ้าปั้นดีๆมันก็แรงมากๆนะสามารถมาเล่น combo ตัดพลังงานได้ด้วยเพราะงั้นก็ไปที่ rank A เลยแล้วกันนะครับก็เป็นให้เหนือกระบองเหล็กแล้วกันนะครับเรียงลำดับตามนี้ต่อไปโจเซ่ร่างปีศาจก็ไปที่ rank S เลยแล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่แปะสถานะกัดก่อนแบบใหม่เอ้ยไม่ใช่กัดก่อนสิต้องพูดว่าเป็นสถานะสนามพลังแบบใหม่นั่นเองนะครับและตัวมันเนี่ยก็มีความสามารถในการระเบิดสถานะสนามพลังได้ด้วยตัวมันเองด้วยนั่นเองนะครับทั้งแปะได้และก็ทั้งระเบิดได้เพราะงั้นครบเครื่องมากๆสำหรับโจเซ่ร่างปีศาจต่อไปซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ย ผมขอใส่เป็น sup เฉพาะทางแล้วกันนะครับตัวมันเนี่ยเป็นตัว sup ทำให้ทีมเราถึกขึ้นนะครับผมโดน damage จาก ulti ได้น้อยลงนะ ทีนี้ก็จะเป็นตัวละครอย่างวัคซีนแมนก็ไปที่ sup เฉพาะทางแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง damage เนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยมีนะแต่ถ้าเอาไปจับคู่กับพวกโกลิบาสหรือพวกตัวละครที่มันแปะสถานะกัดก่อนได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้ดีเลยนะครับความสามารถในการระเบิด damage ต่อเนื่องของมันแต่ถ้ามีโจเซ่ร่างปีศาจใช้โจเซ่ร่างปีศาจจะดีกว่านะ ต่อไปพี่ด้วงนะครับผมพี่ด้วงก็เอาไปที่ rank S เลยแล้วกันนะครับตัวนี้เรียกว่าถ้าเหลือมันตัวเดียวในทีมเนี่ยก็หวังพึ่งได้เลยนะครับขอแค่มันได้ ulti ทุกรอบไม่ติด stun รับรองว่าในช่วงต้นเกมไม่มีใครเอามันลงแน่ๆนะถ้าไม่เจอพวกโบลอติอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ก็เป็นปุริปุริซันเนอร์ก็ไปที่ rank C นะครับแทงท็อปเป็นตัวละครที่คนอื่นรี ID เนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าผมรี ID 10 ID นะครับผมก็จะเจอแทงท็อปเนี่ยประมาณ 9 ตัวนะแต่ส่วนใหญ่คนอื่นจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่ก็ตัวนี้หรือไม่ก็เกลิวนะแล้วผมเนี่ยจะเจอแทงท็อปอย่างเดียวเลยนะครับต่อไปราชาใต้ดินก็ไปที่ rank C นะครับผมโซนิกร่างแรกก็ไปที่ rank C นะครับส่วนโซนิกร่าง 2 เป็นตัวแจกฟรีที่ได้มา 2 ดาวเนี่ยก็อยู่ rank S เลยนะครับผมแต่ก็จะให้เป็น rank S ท้ายๆนะแต่ถ้าเราสามารถทำมันขึ้น 5 ดาวได้เนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นทั้งตัว damage แล้วก็เป็นตัว buff speed นะแต่ถ้าได้มาเพียงแค่ 2 ดาวก็ไปที่ rank God นะครับผมที่อยู่ระดับท้ายๆหน่อยแล้วกันทีนี้ต่อไปก็จะมาเหลือเพียงแค่ตัวละครระดับ SR แล้วนะครับก็ตัวแรกนะครับผม Golden Ball นะครับก็เอาไปที่ rank A แล้วกันนะครับหน้ากากหวานเนี่ยเรียกว่าเป็น sup เฉพาะทางในการเอาไปตีบอสแล้วกันนะครับ PVP ก็พอเล่นได้นะแต่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ก็เอาไปที่ sup เฉพาะทางไว้ตีบอสแล้วกัน ส่วนฟูบุกินะครับเป็นตัว damage ที่ผมคิดว่าอาจจะไม่แรงเท่า Golden Ball นะครับ combo ก็ค่อนข้างน้อยนะก็ไปที่ rank C นะส่วนบิ๊กคิงก็เอาไปที่ sup เฉพาะทางแล้วกันนะครับเอาไว้ตีบอส ตัวนี้นะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ถ้าทีมเราเนี่ยมีโล่มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ 25% ก็ไปที่ rank sup เฉพาะทางแล้วกันลินลินนะครับผมก็ไปที่ sup เฉพาะทางเหมือนกันนะครับถ้าไปอยู่ในทีมที่มีความสามารถในการเพิ่มเลือดเนี่ยตัวนี้จะ boost ความสามารถในการฮิวเลือดได้สูงขึ้นอีกนะครับคือฮิวทีเต็มหลอดเลยนั่นเองนะถ้าจับคู่กับตัวละครอย่างเกโลเกโลหรือไม่ก็โกเกสึนะครับฮิวเต็มหลอดแน่ๆส่วนนักมวย4มือนะครับก็ไปที่ sup เฉพาะทางเหมือนกันนะครับถ้าทีมใครเนี่ยพลังงานไม่พอ ulti ก็ใส่ตัวละครตัวนี้ไปได้นะครับจะเพิ่มพลังงานในการ ulti มาให้เราเนี่ย1เม็ดใน2 turn แรกนั่นเองนะก็2 turn ก็จะได้มาทั้งหมด2เม็ดนั่นเองนะครับต่อไปบาคุซันก็เป็นตัวคอนะครับระดับ SR ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะและสุดท้ายก็จะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับเอาไว้เพิ่ม damage ต่อเนื่องให้ทีมเรานั่นเองนะครับสำหรับตัวละครอย่างพี่ผีเสื้อตัวนี้ก็ไปอยู่ที่ rank sup เฉพาะทางแล้วกันนะนี่ก็จะเป็นหน้าตา tier list ของตัวละครที่เก่งมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ tier บนก็จะเป็นตามที่เห็นเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครจากตู้ตัวดำที่เอามาลงตู้ตัวแดงทั้งนั้นเลยนะจะมีโซนิกร่าง2ที่แจกฟรีนะครับที่ถ้าได้2ดาวก็จะเป็นตัว damage ที่ล่วงแถวหลังแรงมากแต่ถ้าได้5ดาวก็จะเป็นทั้งตัว damage และก็ตัว buff ความไวนะส่วน rank S เนี่ยก็ถือว่าเก่งทุกตัวนะครับ rank A ก็ถ้ามีเนี่ยก็หยิบนำมาใช้ได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะอะตอมิกกับทัตสึมุกิแบกได้แน่ๆในช่วงแรกๆส่วน sup เฉพาะทางก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปในแต่ละตัวนะครับผมว่ามันมีความสามารถอะไร ส่วน rank C ถ้าได้มาไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้นะครับผมดองไว้ในคลังเลยก็ได้นะ เว้นแต่ว่าเราจะขาดแบบพวกสายต่อสู้สายพลังงานในการมาปลดล็อกคอก็สามารถเลือกนำมาปั้นได้นะครับสำหรับหน้าตาการจัด tier list สำหรับตัวละครของผู้เล่นใหม่ที่มันเก่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยช่องเราก็มี Super Thanks แล้วนะครับสามารถกด Super Thanks มาได้ถ้าชอบแบบมากๆนะส่วนถ้าไม่สะดวกในการกด Super Thanks ก็สามารถกดไลค์คอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนกันนะครับก็สามารถช่วย support ช่องได้เหมือนกันนะเอาในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ